กระทรวงวัฒนธรรมยกแอดคาราบาวบานเย็นรากแก่นเป็นศิลปินแห่งชาติ
ถามว่าพระจะสึกไหม
มดดำไขปริศนาพระเจสันสึกหรือไม่ เทพโพงามไม่รับความช่วยเหลือจากยาย่าหญิง ดาราย้อนรำลึกวีรกรรมสุดแสบในวัยเรียนพร้อมขอโทษคุณครู แบรดโจลี่อยากมีลูกคนที่7สนับสนุนข่าวบันเทิงโดย All New Vios ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร X Team สบู่เบนเนต C&E ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ราหมอเสง
สวัสดีค่ะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงสดใหม่ในรอบวันกับไนน์เอนเตอร์เทนไนท์ไลฟ์กันแล้วนะคะฝนมารายงานตัวพร้อมรายงานข่าวบันเทิงครบทุกรสสดทุกประเด็นร้อนกันแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปร่วมยินดีกับ 2 คนบันเทิงค่ะ บานเย็นรากแก่นและแอดคาราบาว ที่เปิดใจหลังได้รับการยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติกับไนท์เอนเตอร์เทนเป็นที่แรกนะคะ เดี๋ยวไปติดตามค่ะ พร้อมกับข่าวที่ยังคงลือกันตลอดทั้งวันนี้นะคะ กับเรื่องการสึกของพระเจสันยังค่ะ
กรณีข่าวลือพระเจสันยังสละผ้าเหลืองสึกเงียบยังคงเป็นประเด็นพูดถึงสนานวงการบันเทิงเพราะนอกจากล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวโมเดิร์นไนน์ทีวีประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จะยืนยันโดยอ้างการให้สัมภาษณ์ของนางสาวศิรพัฒน์สอนชุมทองหัวหน้าขนส่งสาขาอำเภอปราณบุรีระบุว่าเมื่อวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมาเจสันยังได้มาต่อใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สาขาอำเภอปราณบุรีโดยใส่เสื้อผ้าธรรมดาเชื่อว่าคงลาสิกขาบทแล้วเจ้าหน้าที่ขนส่งก็ได้ให้บริการตามปกติซึ่งทันทีที่เพื่อนสนิทร่วมวงการบันเทิงมดดำคชาภาทราบข่าวก็ยอมรับว่าถึงกับช็อกเพราะเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเพิ่งไปพบพระเจสันระหว่างทำบุญทอดกฐินที่จังหวัดเชียงรายซึ่งมีท่าทีสงบสำรวมแต่ยอมรับว่าได้ถามพระเจสันเรื่องกำหนดลาสิกขาบทค่ะ
ไม่อยากจะเชื่อว่าแบบสึกแล้ว
ถามท่านเรื่องนี้ไหมตอนที่เจอท่าน
ถามฮะถามว่าพระจะสึกไหม ก็คือถามเหมือนกวนประสาทเล่นๆเหมือนคนเราเคยรู้จักกันอะไรเงี้ยเฮ้ยพระจะสึกเมื่อไหร่เนี่ย เมื่อไหร่ก็เป็นไปตามนั้นแหละโยมก็โหได้ฟังข่าวปุ๊บแล้วก็ช็อกหลังจากฟังข่าวปุ๊บพยายามโทรติดต่ออยู่นะฮะโทรต่ออยู่ไม่รู้กี่เดือนแล้วก็ยังติดต่อไม่ได้
มดดำยังเผยว่าจนถึงขณะนี้เพื่อนๆที่คุ้นเคยกับเจสันยังตกใจกับข่าวสึกสายฟ้าแลบเพราะก่อนหน้านี้เจสันเคยกล่าวขณะครองผ้าเหลืองว่าซึ้งในรสพระธรรมจนไม่มีทีท่าว่าจะกลับมาใช้ชีวิตทางโลกแล้วล่ะค่ะ
ขอบคุณมากๆแล้วครับ เรื่องนี้แต่ผมบอกว่า พยายามมองผมเอาแบบธรรมดาเถอะไม่อย่าไปแบบดูผมเป็นแบบสังเวชแล้วดังนั้นผมก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเลยจริงๆและชีวิตผมมันไม่ใช่ว่าจะต้องลำบากถึงขนาดนั้นเลยจะต้อง
แม้จะยังมีหนี้สินจากการทำธุรกิจล้มเหลวเกือบ 7 ล้านบาท จนต้องขายบ้านใช้หนี้ แต่ตลกชั้นครูเทพโพงามก็ยังไม่ขอรับความช่วยเหลือจากเพื่อนพ้องร่วมวงการที่หลั่งไหลเข้ามา เพราะเจ้าตัวหวังว่าหนังร่วมทุนไทยออสเตรเลียเรื่อง The Rocket ที่ตนร่วมนำแสดงและเตรียมเข้าฉายบ้านเราในเดือนหน้า จะสามารถโกยรายได้ได้ดี เพราะว่าผู้ร่วมทุนเอ่ยปากว่าจะนำเงินส่วนหนึ่งมาช่วยตนปลดหนี้ค่ะ
ถ้าหนังได้เงินป่าจะได้เปอร์เซ็นต์เขาแล้วก็เขาให้ แบบไม่ใช่เปอร์เซ็นต์แหละแทบจะให้ครึ่งหนึ่งเลยถ้าเกิดว่าหนังได้อะไรเงี้ย เอาเราก็ก็ดีอะไรเงี้ยฮะแต่เราไม่ได้ไปลงทุนเขานะแต่หนังเขาได้รางวัลมาป่าว่าน่าการันตีได้ของเขานะฮะแต่ว่ามันจะถูกสายตาคนไทยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
ส่วนไม้สาวทรงเสน่ห์บุ๋มปนัดดาพิธีกรเซเลบรายการตกมันบันเทิงก็ถือโอกาสบินไปดูงานที่รีสอร์ทหรูที่เกาะกูดปลีกเวลามาลันลาท้าลมทะเลแถมยังใจดีแชร์ภาพตัวเองในชุดว่ายน้ำมาให้ดูเล่นกันอีกต่างหากค่ะ
รูปชุดว่ายน้ำดิฉันมันใหญ่กว่าข่าวม็อบอีกดิฉันเห็นข่าวตัวเองในเน็ตตกใจ ช็อกเลยช็อกตัวเองช็อกเอง มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ เข้าใจใช่ป่ะมันคือข่าวบ้านเมืองนะอีกอันหนึ่งอะ ข่าวสารบ้านเมืองแต่ข่าวดิฉันก็แค่ชุดว่ายน้ำไงซึ่งดิฉันก็ถ่ายทุกปีอะ
แฟนคลับนางเอกสาวยายาอุรัสยาก็มีลุ้นว่าจะได้เห็นผลงานของนางเอกในดวงใจบนจอเงินเป็นครั้งแรกแล้วล่ะค่ะ เพราะล่าสุดสาวยายาเพิ่งกลับมาจาก LA หลังค่ายหนังส่งไปเวิร์กช็อปการแสดงเป็นเวลา1สัปดาห์เต็ม ซึ่งนางเอกสาวแบ๊วก็ยอมรับว่าทั้งกดดันแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยล่ะค่ะ
ผสมผสานเอเชียกับยุโรปอะไรแบบเนี้ยค่ะ หนังไทยค่ะหนังไทยค่ะค่ะดีค่ะก็ไปเรียนที่ LA ใช่ไหมคะก็ทุกแบบมันเป็นอีกหนึ่งสไตล์เลยค่ะแบบว่าแตกต่างจากacting shop ที่workshop ที่เรียนที่เมืองไทยค่ะเพราะว่าเล่นแต่ละครเนี่ยค่ะไม่เคยเล่นหนังก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง
ขอแสดงความยินดีกับศิลปินแห่งชาติประจำปี 2556 ทั้ง 9 ท่าน ที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมในวันนี้ทั้ง 3 สาขา ได้แก่สาขาทัศนศิลป์อาจารย์ช่วงมูลพินิจจิตรกรผู้เขียนลายเส้นเน้นความเป็นไทยธีรพลนิยมเจ้าของผลงานรัฐสภาแห่งใหม่สัปปายะสภาสถาน สาขาวรรณศิลป์โสภาคสุวรรณนักเขียนเจ้าของนวนิยายดังฟ้าจรดทรายสายโลหิตและยาติกาวิลเลียวารินนักเขียนเจ้าของ2รางวัลซีไรต์มาลาคำจันทร์เจ้าของบทประพันธ์สุดคลาสสิกเรื่องเจ้าจันทร์ผมหอม สาขาศิลปะการแสดงครูเฉลิมม่วงแพรศรีครูดนตรีไทยวัย 76 ปี ฉลองภักดีวิจิตรพ่วงกับเจ้าของคอนเซปต์ระเบิดภูเขาเผากระท่อมรวมถึงราชินีหมอลำบานเย็นรากแก่นและราชาเพลงเพื่อชีวิตแอดคาราบาวที่วันนี้โคจรมาเจอกันพอดีในงานคอนเสิร์ตข้าวพันธุ์ดีที่สนามฟุตบอลสมุทรปราการยูไนเต็ดค่ะ
มันก็มี กำลังใจนะครับผมคิดว่าผมยังต้องทำงานอีกเยอะ แล้วก็ เป็นมัน บางทีเราทำไปแต่เดิมมาเราอาจจะไม่ ได้คิดอะไรมากก็คิดแต่เพียงว่าตัวเราเป็นเราอะแต่ตอนนี้พอมีตำแหน่งนี้ขึ้นมา ก็ดีเหมือนกันคอยดึงว่าเฮ้ยจะทำอะไรอย่าวู่วามนะ เราได้รับเกียรติจาก ประเทศชาติอย่างนี้แล้วนะครับ ก็จะพยายามตั้งหน้าตั้งตาทำเรื่องดีๆโดยเฉพาะทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อส่วนรวมครับ
ดีใจค่ะดีใจมากศิลปินแห่งชาตินี่ถือว่าเป็นศิลปินเป็นรางวัลที่สูงสุดของบานเย็นก็อยากได้แต่ก็ไม่ได้คิดหวัง ว่าจะได้ เพราะว่ารางวัลนี้สูงมากจริงๆกลัวเอื้อมไม่ถึงคุณแม่ก็คงจะ มองเห็นคุณพ่อคงจะเห็นอยู่บนสวรรค์ ตอนนี้ลูกทำได้แล้วตามที่คุณพ่อคุณแม่ อยากจะให้ลูกทำให้ได้ถึงบันไดขั้นสุดท้ายถึงแล้วค่ะหลังจากนี้อยากจะเปิดโรงเรียนสอนให้ ลูกหลานรุ่นหลัง
ศิลปินแห่งชาติทั้ง 9 ท่านจะเข้ารับพระราชทานเข็มและโล่เชิดชูเกียรติจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวันศิลปินแห่งชาติ 24 กุมภาพันธ์ค่ะ
ส่วนช่วงนี้นะคะ เราก็มีภาพความหวานของพี่หนูแหม่มกับคุณสามีนะคะที่บ๊อบบี้มาฝากกันด้วยอ่ะจะใช่ฉลองแต่งอีกรอบหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวมีเฉลยค่ะ ส่วนแพนเค้กจะว่ายังไงเมื่อเพื่อนบ้านนะคะ ก็ไปฟ้องร้องค่ะฐานที่น้องหมาของเธอนะคะ ไประรานข้ามรั้วติดตามกันเลยค่ะ กับเมาส์มอยซอย9ค่ะ
เมามอย เก้า ไทยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
วิดได้เปลี่ยนฉายาจากนางเอกเรื่องราวดีๆ เป็นเรื่องราวไม่ดีซะแล้ว หลังสาวแพนเค้กถูกเพื่อนบ้านแจ้งความฐานน้องหมาโปรดพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ไปกัดไก่แจ้ของเขาจนบาดเจ็บ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ไปซนจนมุ้งลวดบ้านนั้นหลุดมาแล้ว งานนี้สาวแพนยอมรับแต่โดยดีพร้อมให้คุณพ่อคุณแม่ไปขอโทษคู่กรณี ยังไม่ถึงขั้นต้องให้แฟนสารวัตรหมีมาช่วยไกล่เกลี่ยค่ะ ทำเอาแฟนคลับโต๊ะกระจายนึกว่าหนูแหม่มกับพี่บ๊อบบี้นึกครึ้มจัดงานวิวาห์รอบสองซะแล้ว หลังโพสต์ภาพในชุดบ่าวสาวลงอินสตาแกรมโทรถามถึงได้รู้ว่าเป็นการเซ็ตเพื่อถ่ายทำรายการคู่เลิฟตะลอนทัวร์รับช่วงวันวาเลนไทน์ต่างหาก ถ้าอยากเห็นเวอร์ชันจริงต้องรอวันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์นี้ เวลาบ่าย 3 โมงทางโมเดิร์นไนน์ทีวีจ้า คลิปข่าวของนางเอกขวัญใจคนไทยแหม่มจินตราที่เปิดอกกับไนน์เอนเตอร์เทนแบบ exclusive ถึงข่าวลือ Talk of the Town ว่าเธอถูกทำร้ายร่างกายและมีชายฉกรรจ์รุมข่มขืนได้กลายเป็นคลิปยอดฮิตใน Facebook ของไนน์เอนเตอร์เทนซะแล้ว โดยมีชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กคลิกเข้าไปชมสัมภาษณ์ฉบับเต็มกันเพียบ พร้อมส่งข้อความให้กำลังใจเธอล้นหลาม สมกับที่เป็นแบบอย่างที่ดีของดารารุ่นใหม่จริงๆค่ะ
ที่สุดอะ
และก็ต้องขอยกนิ้วให้เลยค่ะ เมื่อพระเอกหนุ่มลีโอนาร์โด ดิคาปริโอเจ้าของรางวัลนักแสดงนำชายจากหนัง The Wolf of Wall Street บนเวทีลูกโลกทองคำที่เพิ่งผ่านมา ออกมาประกาศเสียงดังฟังชัดว่า แม้จะรับบทหนุ่มเสเพลทั้งดื่มเหล้าสูบบุหรี่ในเรื่องนี้ แต่ทั้งชีวิตเขาไม่เคยลองเสพยาแม้แต่ครั้งเดียว หล่อและอย่างน่ารักขนาดนี้เข้าไปกดไลค์กันเยอะๆได้ที่ ไนท์เอนเตอร์เทน แอปพลิเคชันเลยค่ะ
ส่วนเรื่องนี้ต้องขยายกับภัทรวีนะคะ วันนี้พี่แป๋วของเราค่ะ ก็มีเรื่องราวแห่งความทรงจำในวัยเรียนของคนดังมาฝากกันด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ 16 มกราคมเป็นวันครูค่ะ ผู้ซึ่งเป็นเรือจ้างฟันฝ่าคลื่นลม พาลูกศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่าไปส่งถึงฝั่งเราเองก็เป็นศิษย์มีครูนะคะ และพวกเราทุกคนก็มีครูค่ะ ครูเนี่ยมีพระคุณรองจากบุพการีของเราเลยนะคะ จนได้ชื่อว่าเป็นพระคุณที่3แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยพวกเราทุกคนก็ยังเด็กแน่นอนค่ะ ก็อาจจะก่อวีรกรรมซะจนครูเนี่ยปวดหัว คนดังก็เหมือนกันนะคะ สมัยเด็กเขาก็มีวีรกรรมค่ะ เพราะวัยเรียนเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัยเกรียนค่ะ อารมณ์และฮอร์โมนมันพลุ่งพล่าน พวกเราก็เลยมักจะก่อวีรกรรมสุดป่วนให้คุณครูต้องกุมขมับตลอดเว
หรือห้ามเอาไปเลียนแบบกันนะคะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะแบบ กับเพื่อนตกลงกันว่าแบบเหมือนเราเห็นในหนังไงคะว่าแบบคนจะชอบเอากาวไปติดไว้ตรงเก้าอี้ครูค่ะ แล้วเรากับเพื่อนก็แบบเฮ้ยอยากทำบ้างในชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองเอากาวแต่มันไม่ใช่กาวเหลวนะคะ มันเป็นกาวแบบสติ๊กอะค่ะ เอาไปทาตรงเก้าอี้ครูก่อนที่ครูจะมา แล้วก็นั่งกลับไปนั่งที่เดิมแล้วแบบตื่นเต้นกันมาก แล้วสักพักนึงแบบรู้สึกผิด ก็เลยรีบไปเอาแบบกระดาษทิชชู่เปียกอะไรอย่างเงี้ยไปเช็ดเก้าอี้ก่อนที่ครูจะมาค่ะ
และเมื่อพูดถึงเรื่องเกรียนๆจะมองข้ามอาร์ตตัวพ่ออย่างปาเต็ดยุทธนาไม่ได้เด็ดขาด